เกิดมาพร้อมกับแสงในใจ ดวงดาวเรียงตัวให้ฉันไปไกลไพ่เวสันง่ายขึ้นทุกเช้าสิบเรียนแบบหัวใจไม่เคยเบาโชคดีติดตัวเหมือนลมหายใจ ขออะไรก็ตามไม่ต้องใช้แรงเพราะฉันคือลูกรักจากร้านไม่แกงสิ่งศักดิ์สิทธิ์เปิดทางทุกการวางแผนเงินล้านไหลเข้าทุกวันเหมือนสายฝนหวยออกไม่หลุดงวดไหนเลยสักหนชีวิตนี้มันดีตั้งแต่ต้นไม่ได้ขอเพราะปล่อยเพราะเขาส่งให้หมด
สวัสดีค่ะชาวลัคนาราศีตุลทุกท่านสำหรับคลิปนี้ค่ะเป็นการทำนายคลิปพิเศษนะคะพระเกตุได้มีการย้ายเข้าสู่ราศีเมษค่ะส่งผลอย่างไรกับชาวตุลบ้างคลิปนี้ก็เป็นการทำนายรวมนะคะยังไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่งเพราะฉะนั้นดึงดูดพลังงานดีๆไปจากคลิปนี้นะคะถ้าต้องการการทำนายที่แม่นยำมากกว่านี้ในรายบุคคลแนะนำให้ดูดวงส่วนตัวเท่านั้นส่วนใครนะคะต้องการที่จะดูดวงส่วนตัวกับส้มหรือต้องการเรียนดูดวงไพ่ยิปซีหรือสนใจวอลเปเปอร์เสริมดวงหน้าจอมือถือหรือสนใจในเรื่องของชื่อมงคลเสริมดวงสอบถามเข้ามาได้ตามรายละเอียดด้านล่างได้เลยนะคะ ส้มฝากกด Subscribe นะคะฝากกดติดตามช่องนี้เป็นกำลังใจให้ส้มด้วยค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะเพื่อไม่ให้พลาดในทุกคลิปที่ออกมาด้วยค่ะสำหรับ ชาวตุลนะคะในเรื่องราวตามหลักโหราศาสตร์ไทยกันก่อนนะคะสำหรับในช่วงตั้งแต่วันที่ 9 พฤศจิกายน 2568 ไปจนถึงวันที่ 5 มกราคม 2569 ค่ะก็จะเป็นช่วง ต้องบอกว่าเกือบๆ 2 เดือนเลยเนาะนะคะที่พระเกตุจะได้มีการย้ายมาสถิตที่ราศีเมษและอยู่ในเรือนชะตานะคะ ที่เรียกว่าเรือนปัตตนิ นะคะเป็นเรือนคู่ครองหุ้นส่วน นะคะของชาวตุล ซึ่งต้องบอกว่าเป็นเรือนที่ค่อนข้างสำคัญเพราะอะไร เพราะว่าเป็นเรือนที่ให้ผล นะคะ ที่พระเกตุอยู่เนี่ยให้ผลรองมาจากการที่พระเกตุอยู่ในราศีเมษคือต้องบอกว่าผลอันดับหนึ่งเนี่ย นะคะคือชาวราศีเมษเลยผลอันดับสองรองลงมาคือชาวตุลเลยนะต้องบอกแบบนี้เลย นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องราวดีๆกันก่อนพระเกตุเนี่ยคือดาวเทวดานะคะเป็นดาวของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นเรื่องราวของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ผู้ใหญ่ นะคะการมีอายุยืนก็ได้นะคะแต่อีกในหนึ่งก็เป็นเรื่องราวของความกังวลและความคิดมากเช่นเดียวกันนะคะในส่วนของเรื่องดีๆเนี่ยคือต้องบอกว่าคุณจะมีในเรื่องของโชคลาภ มีเกณฑ์นะที่จะมีในเรื่องของโชคลาภแต่ถึงอย่างไรก็ตามในการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงให้เอาพอประมาณไม่ให้เดือดร้อนตัวเองและผู้อื่นนะคะพระเกตุเนี่ยคือดาว9นะดาวเลข9นะคะเป็นเลขเด่นเลยต้องบอกแบบนี้นะคะแล้วก็ ซึ่งส้มต้องบอกว่าพอมาอยู่ในเรือนปัตตนิ นะคะอยู่ในเรือนปัตตนิหรือคู่ครองหรือหุ้นส่วนเนี่ยเพราะฉะนั้นส้มมองแบบนี้ว่าชาวตุลเนี่ยจะได้บางคนเนี่ยได้โชคลาภจากตัวเองเนี่ยแหละ ตัวเองมีโชคเอง ในเรื่องของการทำงานมีเงินก้อนใหญ่เข้ามาได้เงินทิปเสริมเยอะอะไรอย่างนี้นะคะนะคือมันได้เงินมากกว่าปกติ 1-2 เท่าได้เลย ต้องบอกแบบนี้เลยจากการทำงานหรือจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงก็ได้ นะคะจากโชคลาภปกติก็ได้ในบางคนนะคะได้จากตัวเองด้วยได้จากคนรักคู่ครองด้วยค่ะ คนรักคู่ครองอ่ะมีให้เราด้วยต้องบอกแบบนี้เลยคือตัวเขาเองอ่ะอาจจะไปได้โชคแล้วก็มาแบ่งปันเรา แบบนี้ได้เช่นเดียวกันบางคนนะคะอาจจะมีการร่วมทำธุรกิจ ทำอะไรกันมาอยู่ก่อนแล้วก็ได้ ในเรื่องของผลกำไรที่ดีก็ได้คือส่งเสริมกันช่วงนี้ นะคะใครมีหุ้นส่วนอยู่แล้วหรือใครที่ทำธุรกิจกับคนรักคู่ครองอยู่แล้วดีหรือในบางคนอาจจะมีการเริ่มทำธุรกิจนะคะกับหุ้นส่วนที่ดีหรือว่าคนรักคู่ครองที่ดีก็ได้แต่ ส้มให้ระมัดระวังตรงนี้นะคะว่า ถ้าคุณจะมีเซนส์ที่แรงนะพอพระเกตุเข้ามาคุณจะมีเซนส์ที่แรงเลยถ้าคุณรู้สึกเอะ นะคะกับ คู่ครองหรือหุ้นส่วนว่ายังทำตอนนี้ไม่ดียังลงทุนตอนนี้ไม่ดีให้คุณเชื่อนะเพราะส้มต้องบอกว่าไม่ใช่การลงทุนกับทุกๆคนจะดีนะคะ โดยเฉพาะในช่วงก่อนวันที่9ธันวา ช่วงก่อนวันที่9ธันวาเนี่ยให้ระมัดระวังเพราะยังมีดาวคู่ศัตรูคืออาทิตย์กับอังคาร อยู่ ในเรือนชะตาคุณเลย นะคะชาวตุลเพราะฉะนั้นเวลาตัดสินใจอะไรเนี่ยอย่ารีบร้อนถ้ารู้สึกว่าเอ๊ะ รู้สึกว่ายังไม่ค่อยมั่นใจอะ กลัวโดนหลอกโดนโกงไม่ว่าจะเป็นเรื่องการลงทุนกับคนรักหรือว่าหุ้นส่วนนะถ้าเกิดว่าคุณรู้สึกกลัวหรือรู้สึกเอ๊ะขึ้นมาให้ยั้งไว้ก่อน ให้หยุดไว้ก่อนให้พิจารณาก่อน นะคะเอาแบบชัวร์ๆเอาแบบใจเย็นๆดีกว่าใจร้อนประมาณนี้เลยนะคะมาดูกันในเรื่องของไพ่กันบ้าง มีอะไรจะบอกเพิ่มเติมเมื่อพระเกตุอยู่ตรงนี้นะส้มมีความรู้สึกว่าคุณน่ะ ห่วงเงินมากๆนะคะขึ้นไพ่สี่เหรียญส้มรู้สึกว่าเงินดี เงินดีแหละเงินดีเลย นะคะ คุณ อาจจะมี ส้มมีความรู้สึกว่าคุณไม่อยากเข้าไปยุ่งหรือสุงสิงกับใครเพื่อให้เสียเงินของตัวเองมากนะขี้เหนียวประหยัดมัธยัสถ์ช่วงนี้ชาวตุลนะคะขึ้นไพ่สี่เหรียญหัวกลับ มัธยัสถ์มากเรียกว่า เกลือเรียกพ่อเรียกแม่ได้เลยเอาจริงตอนเนี้ย นะคะ สิ่งที่จะทำให้คุณเสียเงินคือเรื่องของอะไร การทำงานหนักเกินไปการป่วยของตัวเองหรือคนรอบข้างเนี่ยแหละ นะคะแต่ตัวคุณเองอ่ะไม่อยากใช้เงินไปในแง่มุมไหนเลยคุณอาจจะอยากเก็บเงินไว้เพื่อซื้ออะไรบางอย่างที่ดินบ้านรถแบบนี้แน่นอน ชาวตุลอยากซื้อ ชาวตุลบางท่านได้เงินจากเสน่หาจริงๆค่ะโดยเฉพาะนะส้มมองว่าประมาณช่วงเดือน ธันวา ช่วงเดือนธันวา นะคะส้มมองแบบนั้น ว่าช่วงประมาณเดือนธันวา นะคะเพราะว่าขึ้นไพ่ออก9เหรียญ นะคะขึ้นไพ่9เหรียญ ต้องบอกเลยว่า ไพ่9เหรียญเนี่ยคือไพ่ของ เสน่ห์พารวยมากๆเสน่ห์ เรียกผู้อุปถัมภ์ต้องบอกแบบนี้นะคะ9เหรียญเลย นะคะเพราะฉะนั้นคุณน่าจะได้เงินเป็นกอบเป็นกำไม่ว่าจะเป็นจากในเรื่องของงานตำแหน่งที่เพิ่มมากขึ้นหรือเป็นในเรื่องของใครทำธุรกิจใครค้าขายหรือทำธุรกิจแบบนี้เป็นต้นนะคะหรือบางทีมีคนมาให้เงินเฉยๆก็มี นะคะเพราะว่า มันเป็นเหมือนกับคนที่เขารักเขาชอบคุณเนี่ยหรือคนรักคู่ครองคุณก็ได้เขาไปรวยมาจากไหนไม่รู้แหละเขาจะให้เงินก้อนคุณแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันและชัดมากช่วงเดือนธันวา คือเงินแสนเงินล้านได้เลยอะถ้าพื้นดวงดีๆส้มบอกแบบนี้เลยนะ นะคะ และขึ้นไพ่คู่ด้วยนะ King of Wands Queen of Wands นะคะ หลายคนนะคะอย่างที่บอกไปเลยว่า เจอในเรื่องของคนรักคู่ครองที่ เหมือนกับว่าส่งเสริมกันในเรื่องของเงินทอง นะคะในบางคนนะเจอคนที่ส่งเสริมกันในเรื่องของเงินทองได้พบกันเจอกันหรือทำธุรกิจร่วมกันหรืออยู่ด้วยกันแล้วเงินมันคล่องแบบนี้เป็นต้น นะคะเห็นไหมขึ้นไพ่คู่คิงถือไม้เท้าควีนถือไม้เท้า นะคะเพราะฉะนั้นคนรักคู่ครองอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างส่งเสริมคุณ นะคะให้จากที่คุณแบบซึมๆเศร้าๆในเรื่องเงิน นะคะชีวิตมันเหมือนกับว่า เงินมันเข้าไม่ค่อยดีก่อนหน้านี้เงินมันเข้าไม่ค่อยดีหาเงินเหนื่อยลำบากหรือขาดความรอบคอบในการใช้ชีวิต นะคะขาดความรอบคอบในการใช้ชีวิตรู้สึกอะไรอะไรมันไม่ค่อยมีพลังใจก็จะมีคนมาเติมในเรื่องของพลังงานดีๆให้นะคะ นะคะคนรักคู่ครองมาเติมในเรื่องของ การให้กำลังใจ การให้กำลังเงินแบบนี้ได้เช่นเดียวกันเป็นอะไรที่มาเติมกันในเรื่องของสิ่งดีๆ นะคะในเรื่องเงินและการให้กำลังใจแบบนี้เป็นต้นค่ะซึ่งถือว่าส้มมองว่าค่อนข้างโอเคเลยแหละ นะคะ ในเรื่องของ โชคลาภนะคะ มาจาก ชาวเดอะมูนนะคะ ชาววันจันทร์ ชาวธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก ผู้ชายผิวสองสีถึงคล้ำนะคะ ค่อนข้างมีความเอาแต่ใจนะ ที่อยู่ใกล้ชิดคุณนะคะ แล้วก็ มาจาก ชาวธาตุลมกุมมิถุนตุลนะคะ เป็นคนใจร้อน เป็นคนใจร้อนนะคะ หรือเลขที่บ้านของคุณเองก็ได้นะคะ เลขยานพาหนะก็ได้นะ ที่ค่อนข้างแบบ ขับขี่แล้วแบบรวดเร็วอ่ะ นะคะ เลขนำโชคนะคะได้13นะคะ13ขอบคุณชาวตุลนะคะ ขอให้ชาวตุลมีความก้าวหน้าสำเร็จในการงานร่ำรวยมีโชคลาภสุขภาพแข็งแรง ไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
ชีวิตกูดีแบบจักรวาลรัก จักรวาลคุยกับฉันทุกวันว่ารวยนักเงินเข้าเป้าไม่เคยสะดุดหวยออกยิงโหวตกับปะกูไม่เคยหลุดชีวิตกูคือตัวอย่างของอยากได้ไว้ตั้งได้จักรวาลบอกให้ตั้งใจแค่ขอไป เงินก็ไหลมาไว มีแต่สิ่งดีดีรุมกอดกูไม่ต้องวิ่งหา เพราะทุกพลังในโลกนี้เขาหันมาช่วยกูเองจ้า สายบุญก็